ชื่อสุวรรณา ศรีลิ้ม
หกทับ
หกทับหนึ่ง
เลขที่
ยี่สิบเจ็ด การอินทิเกรตเป็นไพธอนเซการหาปริพันธ์เป็นการย้อนกลับของดิฟที่จับมาหาอนุพันธ์
ดัง
จาก f prime x เป็น f x บวก c ครบครัน อินทิเกรตตัวเลข dx คำตอบเป็นตัวเลขตามด้วย x บวก c นะกัน อินทิเกรต x กำลัง n dx เอา n บวกหนึ่งหารด้วย n บวกหนึ่งและบวก c เช่นกัน หาปริพันธ์จำกัดเขตต้องอินทิเกรตนำ a b แทนใน x หลังอินทิเกรตแล้วกัน ผล b ลบ a เป็นคำตอบหรือ answer ของฉัน การหาพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง บอกตรงๆเราต้องขยัน เช่นเดียวกับหาปริพันธ์จำกัดเขต อยากดีด้วยเกรดวาดกราฟพร้อมกัน กราฟเส้นตรง x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่ง พาราโบลาคว่ำหงายน่าทึ่ง y กำลังหนึ่ง x กำลังสองไม่เหมือนกัน จุดตัดแกน x ซ้ายขวา แทนค่า y ด้วยศูนย์ได้ x สองค่าพร้อมกัน จุดยอดนี้แหละสำคัญ x เท่ากับลบ b ส่วนสอง a ค่า y ฮาเฮ ได้ c a c ลบ b กำลังสองหารด้วยสี่ a มันมัน พื้นที่ใต้แกน x เพิ่มติดลบทั้งเซตหลังอินทิเกรตทั้งหมดนั้น พื้นที่บนแกน x คงไว้ทั้งเซตหลังอินทิเกรตทั้งหมดนั้น แทน b ลงไป แทน a ลงไป เสร็จแล้วลบกันทันใด คำตอบไวไวเป็นตารางหน่วยพัน